เจนนี่สู้ต่อครอบครัวต้องไม่อด ตำรวจหนุ่มรุกหนักบุกถึงแม่รับลูกเขยไหมครับ เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นครับหรือรัชนกสุวรรณเกตุนั้นลั่นสู้ต่อให้ครอบครัวสบาย แม่ให้กำลังใจลูกสาวทำสิ่งที่มีความสุข ช่วยคนอื่นยืนได้เหมือนที่ลูกทำ ตำรวจหนุ่มบุกขอเป็นลูกเขย ขยับตัวทำอะไรครับก็เป็นที่จับตาเกิดดราม่าอยู่ตลอด แต่ยังมีครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง ทั้งแม่เกตุและน้องลิลลี่ ล่าสุดนั้นสาวเจนนี่ครับก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่นกับครอบครัว ที่รักแม่และรักน้องสาว พร้อมข้อความสุดซึ้งด้วยว่า ครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นของหนู ดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ ดีใจที่เกิดมาเป็นพี่สาวของลิลลี่ ความโชคดีของหนูคือ ไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไง แม่จะเป็นกำลังใจและให้ข้อคิดดีตลอด ลิลลี่ก็จะสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ครอบครัวเสมอ แม่บอกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ให้นึกถึงวันที่เราสามคนเคยลำบากกว่านี้ มาไกลได้ขนาดนี้ แม่ภูมิใจที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นจงทำอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุข เพราะแค่มีครอบครัวที่เข้าใจ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว แฮชแท็ก กับข้าวมื้อดึกที่มีความสุขในวันนี้ พร้อมทั้งให้กำลังใจแฟนๆและคนอื่นๆด้วยว่า สู้ต่อไปค่ะทุกคน ตามใจใครว่าพื้อ ครอบครัวต้องไม่อด ครอบครัวต้องอยู่บาย ชีวิตต้องเดินหน้า ลุย ขณะที่แม่เกตุเองครับก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจลูกสาวด้วยว่า จำแม่ไว้นะ ลูกต้องให้กำลังใจคนอื่นเหมือนกัน ด้วยวาจาหรือน้ำใจ สิ่งของที่เราช่วยมากหรือน้อยนั้น เขาจะได้มีแรงสู้ เหมือนที่เราสู้ได้ทุกวันนี้ ไม่เหยียบซ้ำใคร ช่วยเขาขึ้นมา เพื่อให้เขาเดินได้ เพื่อที่เขาจะได้ดูแลครอบครัวเขา เหมือนที่เจนนี่ลิลลี่ดูแลตอนนี้ไง เท่านี้ก็เก่งแล้ว นักสู้ของแม่ ทำให้แม่ยิ้มทุกวันท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมาก ขณะที่ตำรวจหนุ่มครับอย่างยิว ฉัตรมงคลสมแก้ว ก็ลุยไม่หยุดเช่นกัน คราวนี้ครับบุกถึงแม่ โดยได้เข้าไปคอมเมนต์พร้อมแท็กถึงแม่เกตุด้วยว่า รับลูกเขยไหมครับบ้านนี้ ขณะที่ลิลลี่หรือนารีนาเชื้อแหลมกับน้องสาวของเจนนี่ ก็เข้าไปคอมเมนต์แซวว่าหมายถึงคนเล็กใช่ไหม ด้านเจนนี่เองครับก็คอมเมนต์ติดตลกด้วยว่า ทักแชทมากรอกใบสมัครได้เลยค่ะ ด้านคุณแม่ของสาวเจนนี่เองครับก็ถามกลับด้วยว่า แน่ใจเหรอ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแซวทั้งเชียร์จำนวนมาก อีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกล่าวขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ